I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes.
สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับ ทีเด็ดบอล VIP นะครับ บอลสกอร์สูง half time full time นะครับ สำหรับวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ ผลงานเมื่อคืนครับก็ บวกอยู่เหมือนเดิมครับผมนะครับ ดีใจด้วยสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมมาคัดให้ให้ได้ติดตามอยู่ สาม คู่นะครับ ก็ พรุ่งนี้อาจจะไม่มีคลิปลงนะครับ พอดีผมต้องเดินทางไป ทำงานแล้วครับผม ก็วันนี้ก็มาลงให้ ไวหน่อยเนาะ คู่แรกนะครับเตะเวลา สิบสองจุดสามศูนย์ นะครับผมนะครับลีกออสเตรเลียนะครับผม ก็เป็นคู่ระหว่างคัมเบอร์แลนด์นะครับ เจอกับ โคตอนคิงนะครับผม ใครโคตอนคิงก็ คู่นี้ เปิดราคามาที่ราคาเสมอครับอ่า แล้วก็ ทางด้านแฮนดิแคปเนี่ยเสมอนะครับ แล้วก็พูเสมอเต็มเวลาอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ตอนนี้ก็ยังนิ่งอยู่นะครับ ก็มีปรับ ขึ้นมาทาง จ่ายทางเจ้าบ้านชนะเนี่ยจาก สองจุดหนึ่งห้า มาเป็น สองจุดสองศูนย์ นะครับ ส่วนทีมเยือนนะครับ ก็ปรับลงมาครับจาก สองจุดห้าศูนย์ มาเป็น สองจุดสี่ห้า นะครับผม สกอร์สูงเต็มเวลาอยู่ที่ สาม ก็ราคายังนิ่งอยู่นะครับ สำหรับคู่นี้ครับสกอร์สูง ครึ่งแรกนี่ครับรอให้ราคา ไหลลงมาที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ สกอร์สูงเต็มเออสกอร์สูงครึ่งแรก ไหลลงมาที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับอ่ากดได้เลยครับผม คู่ที่สองนะครับคอกเบิร์นนะครับผมเตะเวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น นะครับเนาะ สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น ครับคอกเบิร์นเจอกับ อิงเกิลวูดนะครับผม คู่นี้ครับ อ่าราคาเปิดมาที่ราคาเสมอเหมือนกันครับผมนะครับแต่ว่าพูเสมอ เต็มเวลาเนี่ยจาก สี่จุดศูนย์ศูนย์ มาปรับมาเป็น สี่จุดสองศูนย์ แล้วครับผมแล้วก็ จ่ายให้ทางทีมเยือนชนะเนี่ยปรับจาก สองจุดสามศูนย์ มาเป็น สองจุดสามแปด แล้วครับผมแล้วก็ ทางด้านเจ้าบ้านชนะเนี่ยครับ สองจุดสามศูนย์ ยังนิ่งอยู่เหมือนเดิมที่ สองจุดสามศูนย์ นะครับ ก็มีปรับมาที่ ปรับขึ้นก็มีทางด้านสกอร์เอ่อสกอร์สูงเต็มเวลาเนี่ยสาม เม็ดปรับมาเป็น สามจุดสองห้า นะครับผม แล้วก็ขยับคู่เสมอเต็มเวลาเนี่ย จาก สี่จุดศูนย์ศูนย์ มาเป็น สี่จุดสองศูนย์ แล้วครับปรับให้ทาง ทีมเยือนชนะ สองจุดสามแปด นะครับตอนนี้ก็ เออ เหมือนกับเจ้าเนี่ยมองว่ามันจะต้องมีการยิงทั้งสองฝั่งนะครับผม นะครับเลยต้องปรับ พูเสมอเต็มเวลาแล้วก็ปรับสกอร์สูงเต็มเวลาขยับขึ้นจากสามมาเป็น สามจุดสองห้า ด้วยนะครับ บอลคู่นี้ครับ รอบอลเตะสักสิบถึงสิบห้านาทีนะครับผมใส่สกอร์สูงครึ่งแรกที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับผม น้ำแล้วแต่ที่จะพอใจเลยครับผม คู่ที่สามนะครับลีกนอร์เวย์นะครับก็ เป็นคู่ระหว่าง รัวรัวฟอสนะครับเจอกับโกรุสนะครับเตะเวลาสองทุ่มครึ่งบ้านเรานะครับผม คู่นี้นะครับแฮนดิแคปเปิดมาที่หนึ่งลูกนะครับแต่ว่าตอนนี้ปรับไหลลงมาที่ครึ่งควบลูกแล้วนะครับผมปรับน้ำมาเป็น จ่ายทั้งด้านทีมเยือนชนะนี่ ก็คือน้ำล้นล้นน้ำแดงครับผม น้ำน้ำติดลบแดงครับก็ ทางด้าน แฮนดิแคปเนี่ยก็ยังมีการปรับลงมานะครับครึ่งควบลูก จากหนึ่งลูกนะครับ คู่เสมอเต็มเวลาจาก สี่จุดศูนย์ศูนย์ น่ะมันปรับมาเป็น สี่จุดสองศูนย์ แล้วครับผม แล้วก็จ่ายให้ทีมเยือนชนะน่ะจาก สี่จุดสามสาม มันปรับมาเป็น ห้าจุดสองห้า แล้วครับ ให้เจ้าบ้านชนะ หนึ่งจุดเจ็ดสาม มาเป็น หนึ่งจุดหกสอง แล้วครับ แล้วก็ส่วนสกอร์สูงเต็มเวลายังนิ่งอยู่เหมือนเดิมนะครับ ลักษณะนี้นะครับก็คือ ปรับราคา แฮนดิแคป ไหลลงมาแต่ปรับราคาพูลเสมอแล้วก็ จ่ายให้ทาง ทีมเยือนชนะแล้วก็ปรับทางด้าน เจ้าบ้านชนะปรับทั้งหมดเลยครับ ราคาแฮนดิแคปไหลลงแต่ราคาไอราคาสกอร์พูไอพูเสมอเนี่ย ปรับขึ้นอย่างนี้ครับมีการยิงประตูอย่างแน่นอนนะครับผม ก็ รอ ราคาลงมาที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับกดสูงครึ่งแรกไปได้เลยครับคู่ไหนไม่ยิงนะครับรอตบได้เลยครับครึ่งหลังครับผม สำหรับคู่ที่มั่นใจที่สุดในวันนี้ก็ต้องเป็นคู่ที่ สองทุ่มครึ่งนะครับรอรัวฟอสนะครับผมนะครับที่มั่นใจมากที่สุดนะครับแต่ ทุกคู่ต้องมีสกอร์ทุกคู่นะครับทุกคู่เล่นได้หมดครับ แบ่งทุนตัวละเท่าๆกันนะครับผมยังไงก็วินนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ครับ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับก็ตอนนี้ก็ยังไม่แน่นอนนะครับตอนนี้ผมก็จะไปทำงานแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้ลงคลิปอีกหรือเปล่านะครับผม มีอะไรก็แอดไลน์เข้ามาครับมาคุยกันมาขอทีเด็ดได้นะครับผมก็ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes.